สวัสดีครับวันนี้ช่องเมืองน้ำดำทำเกษตรนะครับผมก็จะมาแลกเปลี่ยนความรู้และก็ประสบการณ์นะครับผมในการใช้ยาฆ่าพยาธิแบบราดหลังนะครับผมสืบเนื่องจากฟ้าประทานแล้วก็แม่คูณสามควายของเราทั้งสองตัวนะครับผมมีแมลงตอมเยอะนะครับผมทำให้ขนเนี่ยเริ่มหลุดแล้วก็เริ่ม ยังไงอะผิวหนังนะครับผมจับเป็นสะเก็ดเป็นแผลนะครับผมเราก็เลย ไปค้นหาว่ายาตัวไหนที่จะไม่ต้องฉีดนะครับผมแล้วก็ ไม่ทำให้ควายเจ็บควายท้องก็สามารถใช้ได้นะครับผมแล้วก็ได้ผลดีเราก็เลยไป ค้นหาข้อมูลจากเพจเพจหนึ่งนะครับผมชื่อว่า The Buffalo Doctor นะครับผมซึ่งมีอาจารย์อ้อมนะครับผมเป็นอาจารย์ช่วยให้ความรู้นะครับผมเราก็ได้ยาตัวหนึ่งมาเป็นยาตัวนี้นะครับผม อันนี้นะครับผมเป็น cydectin นะครับผมเป็นยาฆ่าพยาธิแบบราดหลัง ตัวนี้ก็จะสามารถ ฆ่า พยาธิพวก หนอนไชแล้วก็มา ถ้าเกิดพวกแมลงตอมเนี้ยถ้าเกิดแมลงมาดูดเลือดก็จะสามารถฆ่าแมลงแล้วก็ตัดวงจรชีวิตของแมลงได้นะครับผมตัวที่ ใช้ ไม่ได้ก็คือจะเป็นพยาธิพวกตัวตืดแล้วก็พยาธิใบไม้ในตับนะครับ ส่วนหน้าตาของ cydectin นะครับผมก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับผมซึ่งขนาดในการใช้มันก็จะมีสเกลบอกนะครับสเกลก็ อันนี้ใช้ สิบซีซี ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยกิโล ยี่สิบต่อสองร้อย สามสิบต่อสามร้อยนะครับผมก็จะตกประมาณ หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักตัวสิบกิโล
ฟ้าประทานของเรานะครับก็หนักอยู่ประมาณหกร้อยกิโลกรัมนะครับผม เราก็ จะบีบขึ้นมาอยู่ที่ประมาณหกสิบซีซีนะครับผมโดยเปิดฝานะครับผมมันจะมีสองฝาเราเปิดแค่ฝาเดียวนะครับ อ่าแล้วก็แกะฟอยล์ออกให้เรียบร้อยนะครับ อ่า อาจจะใส่ถุงมือก่อนก็ได้นะครับผมว่ายาตัวนี้ซึมผ่านผิวหนังนะครับ จากนั้นก็บีบมาที่หกสิบซีซีเพราะว่าน้ำหนักตัวของฟ้าประทานคือหกร้อยกิโลกรัมนะครับ จากนั้นเราก็จะนำฟ้าประทานไปผูกไว้นะครับผม ให้ยืนนิ่งๆนะครับแล้วเราก็จะราดที่บริเวณ ตามแนวสันหลังนะครับไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเราก็ได้ ผูกฟ้าประทานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ราด ยา cydectin นะครับผมตามแนวสันหลังนะครับผมไป ราดตรงที่บริเวณที่ไม่มีแผลนะครับ ถ้าเกิดราดตรงบริเวณที่มีแผลควายก็จะแสบได้นะครับ ราดไปตามแนวสันหลังเลยนะครับ ไม่ถึงหลังนะครับก็อ้อมไปก่อนนะครับอ้อมไปจนถึง ให้มันราดจนถึงหลังครับ ปริมาณที่ใช้ก็ หกสิบ ซีซีนะครับผมเพราะว่าน้ำหนักน้ำหนักตัว หกร้อย กิโลกรัมนะครับ อ่ะเราราดไปนะครับ ยาตัวนี้เป็นน้ำมันนะครับผมกลิ่นก็ แรงนิดนึงนะครับ ครับหลังจากที่เราราดเต็มจำนวนโดสแล้วนะครับผม อ่าเกิดมีแมลงนะครับผมยังมารบอยู่นะครับผมเราก็สามารถ หยอดยาได้นะครับตามตามสันหลังประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอได้นะครับ ยานี้จะคงมีฤทธิ์อยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม ไป หลังจากเราราดเสร็จนะครับเราก็ ทิ้งไว้ ชั่วโมงหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับผมถึงจะเอาควายลงน้ำได้นะครับ อ่านี่เป็น อันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับแม่คูสามก็หนักอยู่ประมาณกิโลผมเราก็จะบีบมาที่ห้าสิบซีซีนะครับผม จากนั้นก็ผูกควายไว้เหมือนเดิมนะครับผมให้ยืนนิ่งๆนะครับ เช็คดูอีกทีหนึ่งว่า ปริมาณยาถูกตามน้ำหนักเปล่านะครับ ตัวนี้หนักประมาณห้าร้อยกิโลนะครับ บีบมาจนถึงสเกลห้าสิบซีซี ถึงแล้วนะครับ เราก็จะข้ามมานะครับผมแล้วก็ มาราดบริเวณหลังของแม่ขุนสามนะครับก็เหมือนเดิมครับราดตรงตามแนวสันหลังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะมี แผลเป็นบางจุดนะครับผมเราก็จะไม่ราดให้โดนแผลเพราะว่า ถ้าเกิดราดโดนแผลเนี่ยควายก็จะมีอาการแสบแล้วก็ดิ้นได้นะครับผม สังเกตได้นะครับผมว่าหาง ของควายทั้งสองตัวเนี่ยก็จะปัดไปปัดมาเนื่องจากมีแมลงรบรบกวนนะครับ ราดไปตามแนวสันหลังครับห้าสิบซีซีก็ เป็นอันเสร็จนะครับผม ครับเดี๋ยวยาตัวนี้ก็มีฤทธิ์ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเราจะมาดูผลอีกทีนึงว่า ผลของยาตัวนี้จะดีแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาตามติดกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ